สวัสดีค่ะ พบกับน้องสปายหน้ามนคนงามกันอีกแล้วนะคะ หลังจากคลิปแรกเนี่ยได้เปิดตัวออกไปเรียกได้ว่าได้กระแสตอบรับอย่างดีมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน วันนี้ค่ะทุกคนสปายเนี่ยจะมารีวิวสินค้าเป็นพี่ท่านหนึ่งที่เขาเนี่ยอยากมาเป็นผู้ขายนะคะในแคสปี้ทีมงานคะขอสินค้าด้วยค่ะ หนักมากค่ะทุกคนสินค้าตัวนี้เนี่ยมาจากร้านส้มซิ่งนะคะ Unseen in เชียงดาวนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราจะรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ เนี่ยมีการแบบวางเป็นบล็อก จะชิมแล้วนะคะทุกคน หวานมาก ต้องขอขอบคุณร้านส้มซิ่ง Unseen in เชียงดาวนะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้มาให้กับทางทีมงานของเราได้ทดลองชิมนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะสัมผัส moment แบบกินส้มฟินๆแบบปลายแบบฟินน้ำตาไหลแบบปลายเนี่ยก็คืออดใจรอได้เลยนะคะ เดือนมีนาคมค่ะ แล้วเรามาเจอกันนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ สปายก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมนะคะแคสปี้เกษตรครบจบในแอปเดียว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Kaspy เกษตรครบจบในแอปเดียว